กินจุกกินจิกนะคะ กินมื้อหนักบ่อยๆเนี่ยนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าท้องผูกหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการเข้าห้องน้ำค่ะ แอนเนี่ยนะคะบางที สองสาม วันไม่เข้าห้องน้ำค่ะ รู้สึกว่าไม่สบายตัวเลย แต่ว่าแอนมีตัวช่วยนะคะ นี่เลยค่ะ นูวันไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้นะคะดีมากเลยค่ะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ให้กับลำไส้ค่ะ ดื่มเป็นประจำนะคะ วันละหนึ่งซองแบบนี้ค่ะ แอนชอบมากๆเลยนะคะ ดื่มง่ายค่ะ แล้วก็ดื่มสบายมากเลยค่ะ นี่ เทใส่น้ำลงไปในหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะให้เข้ากันค่ะ ดื่มได้ทุกวันเลยนะคะ ถ่ายโล่งถ่ายสบายค่ะ สบายท้องไม่ปวด แล้วก็ไม่ปวดแบบบิดๆด้วยนะคะ ซองเดียวนะคะ บอกเลยค่ะว่าเอาอยู่ค่ะ